อีฟ พุทธธิดาโพสต์ไอจีประกาศถึงผู้เข้าร่วมงานของคุณพ่อต้อยเศรษฐาศิระฉายา ยังคงอยู่ในบรรยากาศโศกเศร้าหลังสูญเสียอาต้อยเศรษฐาศิระฉายา นักแสดงรุ่นใหญ่และศิลปินแห่งชาติที่จากไปในวัย 77 ปี ด้วยโรคมะเร็งปอด เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงต่างมาร่วมงานแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมากล่าสุด สาวอีฟ พุทธธิดาลูกสาวของอาต้อย ได้โพสต์อินสตาแกรมแจ้งถึงผู้มาร่วมงานของคุณพ่อว่า ขอความร่วมมือแขกทุกท่าน โปรดปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดดังนี้ 1. เจ้าภาพ แขกเจ้าภาพและแขกผู้ใหญ่ โปรดตรวจ ATK หรือแสดงผลตรวจก่อนเข้าไปในศาลาทุกท่าน ผู้ติดตามโปรดนั่งในเต็นท์ด้านนอก เพื่อเว้นระยะห่างตามมาตรการ 2. โปรดวัดอุณหภูมิและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ตามจุดที่จัดไว้ให้ก่อนเข้าบริเวณงาน 3. ขอความร่วมมือทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในบริเวณงาน ทั้งในศาลาและในเต็นท์ 4. Snack box แจกให้นำกลับ งดรับประทานในพื้นที่บริเวณงานโดยเด็ดขาด ผลตรวจก่อนหน้าวันที่มางานอนุโลมให้ใช้ผล 1 วันล่วงหน้าเท่านั้น และต้องมีรูปผลตรวจ ระบุชื่อและวันที่ชัดเจน ขอความร่วมมือเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง และแขกทุกท่านที่มาร่วมงานด้วย ความห่วงใยจากครอบครัวและเจ้าภาพ กราบขอบพระคุณที่ท่านสละเวลามาร่วมงานไว้อาลัยคุณพ่อเศรษฐาศิระฉายา ขอให้ทุกท่านปลอดภัยและเดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com